ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาทำงานอีกครั้งนะครับก็มาเป็นเด็กปั๊มนะครับ ในกะดึกนะครับ ก็มาดูซิว่าจะเจออะไรพีคๆแบบครั้งที่แล้วไหม มา มาดูเลยครับ
เก็บผีหาเจอไม่ปิงที่อ่ะ
เออ ไม่พากอ่ะ
ตอนนี้ไม่ฟังละ
<laughs> คราวนี้ไม่พากเหรอ
ไม่พลาดแล้วไม่พลาดแล้ว
เออ
มี emergency broadcast ครับ ห้ามออกไปข้างนอกครับ เพราะมีไอ้พวกฆาตกรโรคจิตมานะครับ ได้โปรดอยู่ในบ้านแล้วก็ล็อกหน้าต่างล็อกประตู ถ้ามีอะไรน่าสงสัยโปรด อ่า ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยทันทีนะครับ โอ้ย นั่นมันโชคดีของฉันแล้ว แต่ฉันก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะ มันขับไหลมันขับไหลขับไหล
เอ้ยเอ้ยเรามีปืนด้วยเรามีปืนเนี่ยเอ้ยยิงเพื่อนได้ปะ
มี assault rifle ด้วยเหี้ย
แล้วล้มอะไรอ่ะเกมอย่างขวายอ่ะ
เอ้า
เอาไม่ไม่โอ้ jump scare ไม่ได้เหี้ยโอ้จบเลย พี่ชาย <laughs> ทำไมมันสูงจังวะ มันตัวสูงจังวะ Open twenty-four hours
เกมมันโง่วะ
yes yes yes
พี่จะรอบบุหรี่นี่รอบบุหรี่
เศร้ารอบ <laughs> เฮ้ย นี่มันต้องเปลี่ยนกะแล้วเพื่อน ในที่สุด เฮ้ย นายได้ยินข่าวไหม ฉันว่ามันเป็นเรื่องแย่สำหรับนายนะ เฮียข่าวร้ายนายนะเพื่อน โอ้ กู กูว่ากูน่าจะสบายแหละ กะนี้ เอาละ งั้นกูออกไปละ เรื่องมึงละ แล้วก็ เรื่องระหว่างเรานะเพื่อน ฉันค่อนข้างหิวนะ เฮียอะไรวะ ไปหยิบ หยิบ หยิบอาหารหน่อย ไป ไปไปไป
เฮ้ย ทุกคนจะเชื่อป่าวว่ากูเคยเล่นเกมนี้แล้ว
ไม่อยากเชื่อเฮีย อ่ะ ฉันเจอกันถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เฮ้ย ถ้านายยังมีชีวิตอยู่เพื่อน เพื่อนของเรานี่มันดีจริงเลย
ไอ้เหี้ย
นี่ห้องน้ำเหรอเนี่ย ยังไงเรามีปืนเว้ย
แล้วมึงเดินเข้ามาห้องน้ำทำไมกูกูกูอยู่ห้องน้ำ get out get out ขี้ก่อนขอขี้ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเขา
แล้วมันเดินมาอะไรอ่ะ
ขอขี้ก่อน
เฮ้ย
เดินมาทำไมเดินมาทำไมเดินมาทำไม
ใคร ใครเดินมาวะ ใคร ใครอะไรเดินมา
แล้วเขาให้เขาให้ปืนมาทำไมอ่ะจริงๆกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย
Go back and clock in
แล้วคือให้ปืนมันทำไมวะ
clock in กัน
ก็ยิงจนยิงจนกระสุนจะหมดละ
นี่ จัดการแล้ว
เอ้ย เอาดิเนี่ยทำทำงานนี้เจ้าของช่องไหนทำงานดิ
ใช่ผมชอบทำงาน ขโมย ขโมยด้วย โอ้ย มี jump scare ด้วย เอาละฉันว่าน่าจะต้อง restock ของแล้วล่ะ ไม่งั้นเคโซจะมาแดกแน่เลย โอ้โห
What the week
ไป
ไม่งั้น เจ็ดไม่งั้นเจ็ดมากินแน่เลยดูสอง
restock restock ตรงนี้เจ็ดกินหมดอะ ไม่ใช่หมูเด้งแบบ
อ๋อมันต้องไปหยิบใหม่ด้วยเหรอ
อุ้ย โอ้โหกล่องกล่องกล่องเดียวเลี้ยงได้ทั้งชั้นนะ <laughs> กล่องเดียวเลี้ยงได้ทั้งชั้นนะ
แล้วแม่คนเก่าไม่ทำอะไรเลยอ่ะคนเก่าไม่ทำอะไรเลยมายืนดูดตังค์เนี่ยเฮ้ย
เออ คนเก่า เฮ้ย มีรถมา เยส
ไหนกูถือปืนมาต้อนรับเองตรงนี้อันตรายครับ
เยส เยสเยส
เอ้ยมันชนกูมันชนกู
เอานี่มันรถเราไม่ใช่เหรอวะ รถเรา
ไม่ใช่
อ่ะรถเราอยู่นู่น เฮ้ย ไปทำทำหน้าที่ทำหน้าที่ ทำหน้าที่ทำหน้าที่ แล้วมึงทำ
ตาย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 เฮ้ยตายดิ
โอ้โห ดูหน้าเลย ดูหน้า แล้วมึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ย หน้าโคตรซิกมาไอ้เหี้ย โคตรกลมอะ
คือมันจะเอาปืนมาทำไมวะเกมเนี้ยโอ้โห
<laughs> Talk to lady อ่า ในที่สุด ในที่สุดแหละ
บาร์เดอร์เกิ
มึงเพิ่งเข้ามาไม่ใช่เหรอยิงแม่งทิ้งอะ
ร์ บาร์เดอร์เกิ ร์
<laughs> ไม่นานจังครับ <laughs> เพิ่งเข้ามา มันไม่นานขนาดนั้นนะครับคุณ เอาไงก็ตามเถอะ อ่ะเหี้ยแล้ว เออ ลิงนี่ครับ เออ ห้าบาทนะครับ คุณ คุณไม่มีแบบไม่
เออ
ไม่ ไม่เพเชียเลยครับ
หลิวเลดี้เอ้ยหลิวเลดี้
เดี๋ยว เดี๋ยวผม <laughs> เอ้ย เดี๋ยวฉันจะโทรแจ้ง แจ้ง อะไรวะ แจ้งหัวหน้ามึงเนี่ย เออ ว่ามึงทำงาน ทำงานเหี้ย
แจ้งหัวหน้า
เออ
ฉันมีมีนั่งหยุดรอเนี่ย
แมน นี่ได้ตังค์แล้วเนี่ย กลับบ้านเลยนะ เอ้า มันเก็บตังค์ได้ด้วยวะ โอ้โห เฮ้ย มีไฟฉายด้วยวะ อ้าว จบเลย ไฟฉายต้องซื้อ Strongest Weapon เฮีย แล้วนี่ไม่ใช่ Strongest Weapon นะ เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วลูกค้าเรา
เฮ้ยอันนี้อันนี้ปะเนี่ย
ไอ้นี่มันสิ
ไมเคิลแจ็คสัน
นี่มันฆาตกรต่อเนื่องมาเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย ลื่นหลุด
เอ้า
เอา เอาเอา เอา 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 เอาเอา
<laughs>
เอา เอา ตกแมปไปเนี่ย มาแล้วจ้า มาแล้ว สวัสดี นั่นมันลุงป้อมเลยวะ อ่า สวัสดีครับ นายช่วยคิดตังค์ได้ยัง อ่าก็ได้ครับนั่นน่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดบาทนะครับ นี่ครับ
เจ็ดบาทเองเหรอ
โอ้โหถุงแค่นี้โอ้โห
นี่เอาตังค์ไป yes sir ได้ตังค์แล้วเก็บเก็บตังค์ตรงไหนวะเนี่ย นี่เนี่ย
ทุกคนกูไปละกูกูเลิกกาก่อนละกูเดินออกเลย
<laughs> อันนี้อู้เลยอู้เลย อุ้ยรถทรัคมา
เอาไม่ให้กูออกแล้ว
อันนี้อันนี้ประตูไปต่างโลกเลย เออ yes yes smash นะ smash
สแมทสแมท
ตามเจ้าของช่องอ่ะเจ้าของช่องเป็นงั้นอ่ะเออ
สแมท
smash อันนี้ serial killer ป่ะเนี่ย
<chuckles>
อะไรวะ lady มีผู้ชายชุดแดงแบบดูประหลาดประหลาดไหม นี่คุณคุณกำลังพูดถึงอะไรเนี่ยฉันก็พูดถึง นี่นายเป็น
เอาก็กูไม่เห็นอ่ะก็กูไม่เห็นอ่ะ
นี่นายฟังภาษาฉันไม่ออกเหรอกูบอกว่า
ยิงแม่ง
มีเสื้อแดงประหลาดประหลาดอยู่อะ อ่า
มันแกล้งไง
อืม
เอาพวกตอนกลางคืนมันชอบแกล้งไงรู้ปะ
เริ่มแกล้งแล้วเออ
เออเนี่ยโอลิวันสามคนเนี่ยเห็นปะ
คุณคุณ โอลิวันสามคนคุณไม่ต้องทำตัวแย่ก็ได้นะคุณนายผมทำงานอยู่ อะไรวะ อ๋อมันอ๋อเติมแก๊สฉันต้องการยี่สิบดอลลาร์อ่ะที่เอาไปยี่สิบห้าเลย เยสสุดยอดจัด แมน เฮ้ย พวกลูกค้าสมัยนี้มันก็ ทำไมทำตัว ตัวรู้จังวะ ตัวแย่จังวะ
<laughs> เอามาเจอตัวต่อไปแล้วก็กดยิงปืนใส่เลยดิ <chuckles>
นี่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 ตัวนี้แหละน่าจะตัวนี้เลย หันปืนครับหันปืนอุ้ย เฮ้ยตำรวจมาเนี่ยเฮ้ยรถปืนรถปืนตำรวจมาตำรวจมา เฮ้ยนายอะ มาทำอะไรเนี่ยตอนกลางคืนแบบเนี้ยโอ้โหมึงไม่เห็นกูอะ มึงไม่เห็นนะ ผมทำงานนี่ ผมทำที่นี่เพื่อนผมทำงานที่นี่ อ้าว
ทำงานที่นี่นะโบ
ไอ้เหี้ย มึงไม่ได้ยินข่าวเหรอเว้ย ระวังนะเว้ย ใช่ครับผมผมดูข่าวครับ
อ่ะมึงมึงก็รับกูขึ้นรถดิก็ก็รับขึ้นรถดิ
นายถูกเตือนแล้วนะ ระวังให้ดีนะ ไอ้พวก killer เนี่ยมันชอบมาพวกแก๊ส ไอ้ ไอ้ไอ้ฆาตกรแม่ง เหมือนจะใส่เสื้อสีแดงแล้วก็มีหน้าประหลาดประหลาดหน่อย
เฮ้ย มันก็พาฉันพาฉันขึ้นรถสิ เอา เนี่ยอ่ะอันนี้ถือว่าสมรู้ร่วมคิดในการฆาตกรรมเราปะเนี่ยแบบมาเตือนเราแล้วก็มารับเราออกอ่ะ
ในสมรสเราคิดได้เนี่ย เออ ไม่ไหวจริงเฮีย ไอ้สูสูงเต้นอะไรเนี่ย ทำไมมันตัวสูงอยู่วะ อันนี้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
แซด
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อีนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยหวัดดีหวัดดี
โอ้ย
หุยหุยหุยไอเจทำไรเจทำไรไอเจทำไรเจ
ไอ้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 คนนั้นมาทำอะไรน่ะ ออกข้างนอกดิออกข้างนอกยิงแม่งเลย อ๋อพีพี่กายอ๋อ เฮ้ยมาทำอะไรที่นี่อ่ะ นายคุณไปที่จากที่นี่นะเฮีย อ่าแล้ว ระวังเลยระวังเลยมันพุ่งมาด้วย ฮัลโหล ขย ขยับตัวหน่อยดิเพื่อน อ่า
เราถือปืนสู้มันดิ
กูมีไรเฟิลด้วย นี่ เฮ้ยถ้าถ้ามึงยังไม่ขยับเลยเดี๋ยวจะโทรแจ้งตำรวจแล้วด้วย <laughs> ไม่ไม่ต้องโทรหรอก เดี๋ยวจะได้เจอหน้ากันอีกในไม่ช้านี้แหละ เนาะในไม่ไม่ช้านี้แหละ แจ้งตำรวจดิแจ้งตำรวจดิ นี่เลย ตามไปเลย ตามมันตามไปมันได้เลยวะโอ๊ย จบแล้ว
อ่ะอันนี้ฉลาดเท่ากับไอ้นี่นะเว้ยเท่ากับ
ไม่ใช่หลายทางกันเนี่ย
เอออันนี้มิสเตอร์บีทปะเนี่ย
ไอ้
มาฮอตวิวฮอตวิวฮอตวิว
มิสเตอร์บี ฮอตวิว เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เซ็นเซอร์ไปก่อน มา สวัสดีครับ ขอน้ำแค่น้ำครับ นั่นจะเป็นนั่นก็สามบาทนะครับพี่ เอ๊ะสามบาททำไมได้เงิน
ในสุ่มมานี่ดิสุ่มมานี่ดิ
ได้เงินเยอะจังวะ
ในสุ่มมานี่ดิ
จบเลยจบเลย
วะ
มาห้องน้ำมาห้องน้ำมาห้องน้ำ
ห้องน้ำมันต้องมีอะไรสักอย่างดิวะ
ไม่มีไปโอ้ยลื่นลื่น
อ๋อ โอ้ยโอ้ย
เอาเด้งเดี๋ยวเอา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 กูอยู่บนหลังคาแล้วอ่ะ
อ๋อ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  อ๋ออ๋อมันต้องมันต้องมีอะไรสักอย่างเลยวะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูห้องนี้นะเออ
ห้องน้ำอย่าง
ทำไมห้องนี้มันเอาเอาไม่เออทำไมห้องนี้มันฟ้ากว่าห้องอื่นอ่ะ
ห้องน้ำอย่างดี
สงสัยสุกี้อยู่
อุ้ยลูกค้ามาอีกแล้ว อันนี้มันคนเดิมนี่หว่า ไอ้ลุง ว้าว น่าแปลกใจเนี่ยที่สถานที่นี้ยังเปิดอยู่เนี่ย ทำไมล่ะครับ อ่าทำไมลุง ไม่ยินเหรอว่าจะมีฆาตกรมาฆ่าเราเนี่ย ฆ่าเราทั้งหมดเนี่ยเขาจะมาฆ่าเราทั้งหมดเลยเนี่ย มันมันไม่ช่วยลงมึงบอกกูทำไมเนี่ย ผมมีอาวุธนะเว้ย งั้นก็โชคดีนะไอ้หนุ่ม อันเอาไปเอาเงินไป เออ โอ้ยกะดึกนี่มันแบบทรมานจริงเลยนะ
แล้วแล้วใครมันใช้อะทำไมต้อง เอ็ม พี ซี อ่ะ
ใครมันใช้จริง รู้เมื่อไหร่ผีจะมาโผล่มาเนี่ย
โผล่มาแล้วไม่ใช่เหรอ
โหโหโง่ <laughs> โหโง่ บอก อ๋อต้องทิ้งขยะด้วยอ๋อ นี่ไง ทิ้งขยะไปทำ
เฮ้ยบังกูไอ้เหี้ย
นี่ทำการดึก ไอ้สูบไปไหนขี้แตกอะไรเงี้ย เยสเยสเหยาหมิงเหยาหมิงเหยาหมิง เฮีย มาอีกแล้ว ลูกค้ากูเยอะจังวะ ขนาดมีฆาตกรเนี่ยลูกค้ายังเยอะขนาดนี้ นี่ไง หน้าเหมือนลุงพลเลยวะ
เฮ้ย
อะไรกันล่ะเนี่ย ผีไม่โผล่มาเลยกูอยากฆ่าผีแล้วเนี่ย ฮะ ฆาตกรโรคจิตเนี่ย น้ำนี่มันเท่าไหร่ฮะ ไหนผมขอดูก่อนนะครับหกหกบาทครับ หกบาทครับท่าน <laughs> นั่นมันตลกมากเลย
บวก อ่า
ขอจริงๆขอตรงๆหกบาท เอ้ยขอราคาตรงๆผมจริงนะครับ โอ้โห ราคามันแพงเกิน นึกว่าสี่บาท
มันให้มาแค่สี่บาทนะ
ไม่ใช่มันให้มาสี่บาทเลย มีสูบด้วยวะ เมื่อไหร่ไอ้ซีเรียสซีเรียสคีโร่คิลเลอร์มันจะมาเนี่ย นี่นี่
ต้องเลิกเล่นแล้วเกมผี Roblox อ่ะ
เกมผี Roblox ไม่งน่ากลัวอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน ไอ้ชัยมาอยู่อยู่ญาติมึงดิไปไหนไม่รู้เนี่ย ไอ้สู้มีคนไปหาสู้อะ
โอ้โหดูน่ากลัวอย่างไร <laughs> หน้ามันน่ากลัวอย่างวะ หน้ามันน่ากลัวอย่างวะ อ้าวออกแล้ว พี่ชายจะมาเยี่ยวไม่ได้เลย พี่ชายต้องมาซื้อของ
ซื้อของหน่อยโอ้โห
เออ
เออไปซื้ออะไรเนี่ย
เยส เอ้ยฉันยังจะใช้ <laughs> ใช้ห้องน้ำของนายนะแต่ว่ามันมันสกปรกเกิน
ไปห้องไปบ้านดิเออปะเนี่ย
เออ เออไม่กลับบ้านขอโทษครับผมจะทำความสะอาดตอนนี้แหละครับ พี่ชาย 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 พี่ชายน่ากลัว น่ากลัวผี ทำความสะอาดห้องน้ำ โอ้ กาดึก ไม่มีอะไรแล้ว เปิดเพลงแบบ โอ้โห โอ้โห ไอ้สุ่มขี้เหม็นใช่ไหม อุ้ย เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยกลับมาอีกแล้วเหรอ
ทำอะไรเนี่ย <laughs> ฉันเกือบหัวใจวายเลยเว้ย <laughs> หมายถึงอะไรเนี่ย ฉันจะกำลังจะใช้ห้องน้ำพอดีเลย ไม่ ออกไปเดี๋ยวนี้ โอ้โห ไอ้ ไอ้ตัวประหลาดเอ้ย เฮ้ย เขาไปไหนแล้ววะ อ้าว กูทำความสะอาดห้องน้ำอยู่เลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอา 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 สวัสดี ฉันขอขนม ผมฟรีได้ไหม ถ้าขนมฟรีต้องขนมน้าด้วย เฮ้ย มันคนเดียวกันไปเนี่ยที่ <laughs> ทำฉันตกใจเนี่ย เอ้ย ทำฉันกลัวเนี่ย ในห้องน้ำ เอ่อ
ว่าตามมา
ไม่
คุย
ใช่ เอากูว่ามึงใช่อ่ะ ออกไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวกูจะโทรเก้าหนึ่งหนึ่ง อะไรเนี่ย มึงไม่ควรทำงานที่นี่วันนี้นะ ไม่ได้ยินข่าวเหรอ เดี๋ยวมึงจะต้องเสียใจภายหลัง โอ้ย สุดยอดจัด เฮ้ย ไม่ใช่มันขโมยขนมไปนะเว้ย ไอ้หนุ่มนี่ โอ้ย ขนมเต็ม เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไปสำรวจไป สำรวจ เขาให้สำรวจแล้ว ข้างนอก ถือปืนก่อน อุ้ย นี่มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำอย่างนี้ทำไมวะ มันบอกไง นายต้องเสียใจที่มาทำงานวันนี้ ตอนนี้ แกจะเป็นเหยื่อรายต่อไปของฉัน อ้าว เหี้ย วิ่ง วิ่ง วิ่ง
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงมายิง
เฮ้ย
ยิงไม่ได้ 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 อ้าว ตายแล้วเหรอ
ตายเลย
อ้าว ตายเลย
ชุบไม่เลย
<laughs> มีมโดปบเอ้าไอ้สู่ตาย
ทีมโรบัส
ไอ้สู่ตาย ไอ้สู่ตายเหี้ย
ชุบชุบเท่าไหร่ชุบระเบิดเลยเหรอ
ใช้โทรหาเก้าหนึ่งหนึ่งเฮ้ทุบชุบไม่ได้เหรอวะ ไอ้สู่ตาย ไอ้สู่ตายเลย ฮัลโหล นี่คือ สถานีตำรวจช่วย ให้เราช่วยอะไรคุณ เร็วครับมันมีฆาตกรโรคจิตมาอยู่ที่ปั๊มน้ำมันผมแล้วมันกำลังตามผมครับ อ่ะ ชัวร์ไหมว่าไม่ใช่ไอ้พวกคนไร้บ้านอ่ะใช่ครับเขา โอ้ย เขาทำรถชนตรงหน้าปั๊มเลยครับ ไหนบอกบอก location ของเธอมาสิ แล้วก็ไฟก็เอาเลยครับไม่ โอ้โห เรายิงมันแล้วไม่ใช่เหรอมันตายแล้วไม่ใช่เหรอเฮีย ไอ้สู่ตายแล้ว อยู่นู่นอยู่นู่น
ข้างในปะวะ
อ้าวข้างในดิ โอ้ my day ไม่ใช่เราเจอแล้วไหมถือปืนไว้ก่อนเลย เปิดไฟเปิดไฟ รู้สึกว่าไฟมันจะไม่ทำงานนะน่าจะเป็นไอ้หมอนั่นแน่เลย ฉันต้องหาที่ซ่อนแล้วจนกว่า ไอ้พวกตำรวจจะมา สงสัยต้องหาที่ซ่อน
ซ่อนไหนซ่อนไหนซ่อนไหนจะซ่อนไหน
ใน bathroom ไหมออกใน bathroom ซ่อนโอ้ยมี ที่ให้ซ่อนนะ อย่าซ่อนด้วยกันไหม
มามามา V F together
<laughs> ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวตายด้วยกันเนี่ย ว่าถ้าสูตรซ่อนในห้องน้ำเนี่ยมันน่าจะเห็นเห็นหัวเลย
<laughs>
นี่ไง Hero Ending อ้าว โอ้เฮียอะไรเนี่ย
อ๋อ แค่นี้
เย้
เอ
เลย
จบแล้วจบแล้ว
๊จบแล้วจบแล้ว แค่นี้ <laughs> แค่นี้เลย
What the fuck
<laughs> ขอบ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ จบแค่นี้เลย